คำทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดวันจันทร์ระหว่างวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 2564 พยากรณ์ด้วยอักษรรูนโบราณนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพนะครับโดยจะเสี่ยงหยิบรูนออกมาจำนวน 4 ชิ้นนะครับมอบให้ท่านที่เกิดวันจันทร์ ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 ชิ้นที่ 4 นะครับ มาดูคำทำนายทีละเรื่องกันนะครับเริ่มจากการงาน การงานได้อักษรรูนที่มีชื่อว่าลากูนะครับคือรูนแห่งสายน้ำการไม่หยุดนิ่งทะเลทะเลสาบอะไรที่เกี่ยวกับน้ำด้านหน้าที่การงานเมื่อได้รูนอักษรรูนลากูขึ้นมาจะสื่อถึงการเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวการติดต่อต่างประเทศการจะต้องได้เริ่มต้นงานใหม่ๆช่วงนี้คนท่านที่เกิดวันจันทร์จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานเก่าเต็มที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไปให้พ้นจากสถานที่เดิมๆรู้สึกความอดทนแทบจะไม่เหลือ คำเตือนเมื่อรุนตัวนี้ปรากฏขึ้นมาควรจะใจเย็นลงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากอารมณ์ล้วนๆหาจังหวะหาโอกาสแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงมีแน่นอนแต่ให้รอโอกาสรอจังหวะที่ดีก่อน ปัญหาเรื่องงานยังคงมารุมเร้าต้องตั้งสติอยู่กับงานที่ทำให้มากกว่าเดิมปัญหาต่างๆมีทางแก้ไขได้หากไม่ไหวจริงๆมีโอกาสสมัครงานใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เช่นเดียวกันหากงานที่ทำอยู่มีปัญหาวิธีจะแก้มีทางเดียวก็คือจะต้องตั้งสติหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างมีเพียงตัวเราเท่านั้นใช้สติแล้วทุกอย่างจะดีปัญหาทุกอย่างเกิดจากอารมณ์ของตัวเราเอง ค่อยๆแก้ไขไปจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปมาถึงเรื่องของการเงินนะครับ การเงินได้อักษรรูนที่มีชื่อว่าแดกนะครับสื่อถึงแสงสว่างแสงตะวัน อรุณรุ่งนะครับ ด้านการเงินมีทางออกที่ดีหากท่านที่เกิดวันจันทร์ประสบปัญหาอยู่ก็จะเจอทางแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินหากท่านที่เกิดวันจันทร์มีโครงการมีแผนการที่จะกู้เงินให้เดินหน้ายื่นได้เลยมีโอกาสประสบผลสำเร็จมีคนมาช่วยเหลือลูกหนี้มีโอกาสใช้หนี้คืนแต่ต้องวางแผนการเงินอย่างรอบคอบไม่มีรายได้มาอย่างง่ายๆแน่นอนนะครับ ด้านความรักได้อักษรรูนโอเทลนะครับ หมายถึงการสืบทอดการครอบครองอาณาเขตที่ดินนะครับ ในส่วนของความรักนั้นเมื่อรูนตัวนี้ปรากฏขึ้นมาจะต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษรักที่ต้องการคนเอาอกเอาใจความห่วงใยจากคนใกล้ชิดคนในครอบครัวเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆมาผูกมัดความรักของพ่อแม่ที่มีให้ลูกถ้าพบรักก็เป็นรักแบบครอบครัวมากกว่า ไว้วางใจฝากชีวิตได้เลย นอกจากนั้นรูนตัวนี้ยังสื่อถึงการแต่งงาน เป็นคนขี้หึง ชอบให้อยู่กับบ้านเพราะว่าหึงจัดมากเกินไป ด้านสุขภาพได้ทีวอนะครับเป็นเรียกหรือเรียกว่ารูนแห่งนักรบ เทพเจ้าแห่งนักรบ เมื่อรูนตัวนี้ปรากฏขึ้นมา ให้ระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับโรคไขข้อ ไขข้ออักเสบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณข้อมือช่วงนี้ต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ ครับนี่ก็คือการพยากรณ์ด้วยอักษรรูนโบราณสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายน 2564 ขอให้ทุกท่านทุกคนพบกับความโชคดีตลอดไปนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ